สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูกองุ่นค่ะ วัสดุที่เราเตรียมวันนี้นะคะ ก็มีองุ่นหนึ่งถุงนะคะ ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ แล้วก็มีดิน ดินผสม แล้วก็มีกระถางนะคะ วันนี้เอากระถางใหญ่ขนาดเท่าไหร่เนี่ย กระถางใหญ่มากนะคะ เมื่อเราเตรียมครบนะคะ เตรียมต้นองุ่นเนี่ย ต้นองุ่น เตรียมต้นองุ่นที่แบบซื้อมาหลายวันแล้วไม่ได้ปลูก ไม่รู้รากเข้าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ดินผสมดิน ดินผสมสี่อย่างเลยนะคะ ก็จะมีแกบหมัก หมักไว้นานแล้วนะคะ แกบเนี่ยหมักไว้ อ่า หลายเดือนน่ะ แล้วก็มีปุ๋ย ปุ๋ยหมัก พวกใบไม้เศษผักเศษอาหารบ้างนะคะ แล้วก็มีดินเก่า มีขี้วัวเก่า ขี้วัวเก่าเอามาจากบ่อแหนแดงเนี่ย ดินเก่าก็มาจากกระถางนี่ค่ะ กระถางที่ที่แบบปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้หมดอายุแล้วเนาะ เก็บไปกินหมดแล้ว กระถางดินเก่านี่ก็เอามาผสมกันค่ะ ในกระถางดินเก่าก็มีไอ้เปลือกเปลือกมะพร้าวเก่าๆใส่คุ้มดินไว้บ้าง ใส่ร่องก้นกระถางบ้างนะคะ ก็เก็บออกมาใส่ อ่า ใส่ก้นกระถางอัน อันใหม่ที่เราจะปลูกองุ่นนะคะ เอาไปใส่ก้นกระถาง อย่างน้อยก็ไอ้ทำให้ดินเขาโปร่งเนาะค่ะ ทำให้ดินโปร่งแล้วก็ประหยัดพื้นที่ บ่ต้องใส่ดินหลายปานใดมันจะหนักยกบ่ไหวค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในกระถางเลยค่ะ ใส่ในกระถางแล้วก็ใส่ดินลงไปนำค่ะ วิธีการใส่ดินก็คือ อ่า ใส่ลงไปแค่ตรงอันก้นกระถางประมาณ ความหนาประมาณ สองสาม นิ้วค่ะ บ่ บ่ใส่หลายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอันต้นองุ่นลงไปวางค่ะ ตักเทใส่หน่อยนึง ต่อจากนั้นเราก็ เราก็อันจะแกะต้นองุ่นใส่นะ ค่ะนี่ ได้ดินแล้วตอนนี้ก็มาแกะ ต้นองุ่นค่ะ ต้นองุ่นนี่บ่รู้ว่าไอ้ รากเขาจะ ยาวปานใดแล้วเนาะมาตั้งไว้ตั้งหลายเดือนเนาะจ้ะ อ่ะ เบิ่งรากนำ โอ้ รากยาวรอบ รากยาวรอบต้นเลย นี่ดูดิ ถุงน้อยๆเนาะไปไสบ่ได้รากก็หมุนอยู่รอบ แต่บ่รู้ว่าไอ้ปลูกองุ่นเนี่ยต้องตัดรากคือทุเรียนบ่ ป้าดีบ่ตัดนะจ้าป้าดีจะเอาลงปลูกเลย บ่ตัดแล้ว ค่ะเราก็เอา องุ่นลง ไว้ตรงกลางๆกระถางจ้ะ มือดำปื้อๆถุงมือก็บ่ใส่ ค่ะ เอาใส่ตรงกลางเลยด้านด้านรอบของกระถางก็จะมีช่องว่างค่ะ มีช่องว่างตอนนี้เราก็เอาดินลงไป เอาดินที่ผสมไว้แล้วลงไปค่ะลงไปให้รอบไอ้กระถางให้เต็มค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ค่ะเนี่ยเอาดินใส่พูนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว ตอนรดน้ำเพิ่นก็จะยุบลงเนาะเนี่ย จากนั้นก็รอมาชมจ้าว่า ต้นองุ่น <laughs> ต้นองุ่นต้นนี้จะเป็นจั่งใดจะงามบ่เพราะว่า โอ้ซื้อมาแล้วมาทิ้งไว้ตั้งนานเนาะ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วป้าดีจะยกไปเก็บ ตำแหน่งที่เก็บของเพิ่นเนาะเก็บไว้ในโรงเรือนนี่แหละก่อน ไว้เพิ่นติดก่อนค่อยหาที่ที่ตั้งเนาะ มันมีเปลือกถั่วดินหน่อยนึงที่แกะ แกะเอาอันเมล็ดเพิ่นเตรียมไว้แต่ปลูกเนาะ ก็มาโรยๆหนานิดนึง กัน อันดินกระเด็นออกเวลารดน้ำ ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกการรับชมทุกการติดตาม ทุกทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนจ้าป้าดีขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยจ้า สวัสดีจ้า